ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะที่นครศรีธรรมราชตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดพยายามจะไปควบคุมตัวพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เขามีฉายาว่านิวป่าโล่งแต่คุณผู้ชมคะเขาสู้กับเจ้าหน้าที่ค่ะเขาปาระเบิดใส่
อื้อหือ
เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะหลายนายเลยนะคะตัวคนร้ายเองก็บาดเจ็บไปเหมือนกัน เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจกำลังตรวจค้นยาเสพติดอยู่ในบ้านเช่าในซอยบางคูที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแต่ผู้ต้องหาสู้ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าขว้างระเบิดใส่เลยอะค่ะพันตำรวจตรีเกียรติชัยมีสุขสารวัตรสืบสวนหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองนครศรีธรรมราชถูกสะเก็ดระเบิดที่แขน ลูกน้องอีกสามนายก็บาดเจ็บแต่บาดเจ็บไม่เยอะนะคะ ผู้ต้องหานี่ค่ะนายอนุสรณ์เกตรักคนที่ถอดเสื้อนะคะเขามีฉายาว่านิวป่าโล่ง อายุยี่สิบห้าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ เห็นที่ศีรษะเขาใช่ไหมคะ
อ่า
เขาเองก็เจ็บค่ะสะเก็ดระเบิดมันอุ้ยมันโดนศีรษะเลือดอาบเลย ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนและอายัดตัวไว้เพื่อดำเนินคดีต่อ ตำรวจให้ข้อมูลมาว่าคือตำรวจสืบทราบมาว่าบ้านหลังนี้มั่วสุมเสพยาเสพติดก็เลยไปตรวจสอบเจอผู้ชายอยู่ในบ้านหลังนี้ หกเจ็ด คนพอเห็นตำรวจก็แตกฮือหนีกันในนิวเนี่ยควักระเบิดออกมาไม่รู้ชนิดนะคะขว้างใส่ตำรวจตำรวจก็หลบกันจ้าละหวั่นเลยจนทำให้พันตำรวจโทเกียรติชัยกับลูกน้องได้รับบาดเจ็บส่วนตัวในนิวเองก็บาดเจ็บเหมือนกันนี่คือตำรวจที่เจ็บค่ะ ส่วนคนอื่นหนีไปได้เดี๋ยวฟังเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังนะคะ
มาจับยา
เราข้าม มาจับยาใช่ไหม
ครับ
ถึงมันสัตว์ใจเลย
ไม่ มัดกัน
อ๋อถึงมันกุบพลัดเลือกเลย
เพราะว่าสังเกตแล้วว่าเป็นระเบิดตอนแรกคิดว่ายาพันไง
อ๋อมันผ่านประเทศมานะ
มันมันมาเทศกินว่ายา ซึ่ง มันเกิดได้กลิ่นสังเกตว่าระเบิดพอระเบิดมัน
มันสัตว์เลย
แยง แยงกับควันเลย
อืม ของเราเจ็บกี่คนนะ
ที่คน
สี่คนนะเจ็บไม่มากนะ
ไม่ไม่หมด
ครับ
ทีนี้ในบ้านแน่นอนค่ะเจอของกลางเป็นยาเสพติดนะคะมีมีดด้วยมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยก็ยึดไว้เป็นของกลางพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยบอกว่าคือสืบรู้มาว่าแก๊งยาเสพติดของในนิวเนี่ยค่ะมั่วสุมกันที่บ้านหลังนี้บ่อย
มาจับยาใช่ไหม
ครับ
ตำรวจไปถึงก็แตกฮือกันก็หนีในนิวชักมีดออกมาสู้กับตำรวจเอาระเบิดออกมาปาใส่เจ้าหน้าที่ระเบิดที่ในนิวใช้เป็นระเบิดแสวงเครื่องประกอบเองค่ะแรงอัดมันไม่ได้เยอะมากใช้น็อตตัวเล็กๆมาอัดเป็นระเบิดนะคะทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตก็เร่งตามเพื่อนร่วมแก๊งที่หลบหนีมาดำเนินคดีด้วยค่ะ
อ่า